สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียก่อนนอนเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขเอ่อวิ่งล่างแม่ออยเนาะ
ครับผม
กวดว่างหันแม่เพิ่นกับเขาวิ่งล่างศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
ครับศูนย์ได้
ศูนย์
ได้เต็มเต็มเลยน้ำเชี่ย
ค่ะ
วิ่งล่างครับ
เนาะ
แมนออกศูนย์ศูนย์
เดินดีอยู่ดีค่ะท่านผู้ชมเลขวิ่งล่าง หรือว่าเลขวิ่งบนแม่อ้อยตัวเดียวมาหนึ่งตัวค่ะ
ครับ
ขอบคุณแนวทางแม่เด้อค่ะ ที่ส่งให้น้ำเชียส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิงเป็นแนวทางค่ะ แม่อ้อยนี่เพิ่นมักสิปล่อยต่องวดเด้
ครับผม
ค่ะถ้าก็บ่เกินสองมื้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าอาจารย์ท่านอื่นน้ำเชียก็รอเพิ่นคือกันค่ะ บางเที่ยเพิ่นก็ยากงานเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็บ่ได้มีเอ่อแต่แต่ว่าสิมาคำนวณให้ค่ะถ้าก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็ถามหาอาจารย์ต้อย ถามหาพอชลบุรีพอนนทบุรีค่ะ อาจารย์ทุกท่านล่ะค่ะที่เพิ่นเข้าเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่บ่เข้าก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิบ่เข้างวดนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาจังใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ อาจจะมีอาจารย์ท่านใหม่เข้ามาแน่ค่ะ แทรกกันเนาะ
แมน
ค่ะใหม่เก่าก็สิอยู่คือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อาจารย์ต้อย เพิ่นว่าเพิ่นจะปล่อยวันบ่วันที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดสองมื้อนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวรอเพิ่นก่อนค่ะว่าเพิ่นจะปล่อยสุดใดเพราะว่าเพิ่นก็บอกกับน้ำเสียว่าหนึ่งพฤศจิกายนนี่สิให้อยู่สามโต
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะน้ำเสียก็มาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งกันเลยว่าแม่ออยงวดนี้สิได้ตัวใดค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมแม่ออยค่ะสายวิ่งเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะสายวิ่งแม่ออยไม่บนก็ล่างตัวเดียวตลอดค่ะท่านผู้ชมที่ เอฟ ซี ที่เพิ่นก็ติดเลขวิ่งของแม่ออยเนาะ
ครับ
ค่ะบางเทียก็คือน้ำเชี่ยว่าล่ะค่ะเพิ่นเอาบนล่างเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม มันไปออกเบิ่นก็เลยผาดเนาะ
ครับ
ค่ะ มาเบิ่งงวดนี้แล้วค่ะ งวดนี้แม่ออยเพิ่นให้วิ่งเจ็ดล่างค่ะสองตัวล่างเจ็ดหนึ่งเก้าสองตัวล่างเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เจ็ดหนึ่งและเจ็ดเก้าค่ะ แม่ให้วิ่งเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เลขวิ่งบนยังบ่ทันได้มาค่ะบ่บนกะล่างเลขวิ่งเพิ่นค่ะแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็จะเอาของแม่ออยเพิ่นเลขหน่อยคู่เนาะ
ครับ
ค่ะทั้งบนทั้งล่างเพิ่นก็จะเอาเป็นบนล่างเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะวิ่งตัวเดียวล่างคือเจ็ดค่ะสองตัวล่างเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าค่ะท่านผู้ชม
รู้สึกว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านี่สิเป็นเลขที่ว่าเพิ่นนำอยู่เนาะเลขปู
นี่แม่ออยนำนี่
ครับ
นี่เพิ่นนำเอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะแคปเลยค่ะท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะพอจะคอยสิปล่อยสามตัวให้ค่ะแต่ว่าก็อย่าเผลอเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อชลบุรีเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ค่ะเพิ่นสิปล่อยชุดนี้ออกก่อนค่ะตามปกติที่น้ำเชี่ยตามพอมาเนาะ
แม่น
ค่ะเพิ่นจะมาไล่ท่วนประกบสามตัวตรงหรือว่าสามตัวโต้ให้โค้งสุดท้ายอย่าเผลอเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่อย่าเผลอนี่เพิ่นว่าไปบนอีหลี
เริ่มมาบนแล้วเนาะ
อืม
ครับ จริงๆอ่ะเดินบนมาโอ้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับผม
แต่ว่าเฒ่าบ่เดินบนมาแค่สองงวดบ่เหรอ
แม่นไปล่าง
ไปหลังแล้วก็บ่มีบนเลย
ครับ
แค่สองงวดค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมถ้ามีเลขวิ่งแม่นๆเด้อค่ะโอ้ยพอชลบุรีนี่ขนาดน้ำเชี่ยเว้าดูเว้าโปรโมทพร้อมก็ยัง
ครับ
ได้เสยค่ะท่านผู้ชมก็ยัง
ยังมาเนาะแม่น
เข้าอืมก็ยังมาค่ะเสียดายเนาะค่ะเก้าหกแต่ว่างวดนี้คนประกบเก้าหกหลายเด้อค่ะเก้าหกหกเก้าค่ะสามตัวคือกัน
แม่น
นี่ค่ะสามตัวคันเพิ่นใส่หมดนี่ก็จะได้แปดชุดเป็นบ่เท่า
ครับ
แปดชุดค่ะท่านผู้ชมนี่หลักร้อยอาจารย์โคราชค่ะเปลี่ยนสูตรใหม่เข้าโลดค่ะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมอย่าเผลอเด้อค่ะนี่อย่าเผลอเลขประกบของพอนนทบุรีนี่เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันเกี่ยวมาให้ดู
ครับ สายบนครับผม
นี่เท่าอันนี้ลงลงทุกคลิปด้วยค่ะท่านผู้ชมนี่ของพอนนทบุรีนี่ลงทุกคลิปเนาะ
ครับ
อันเป็นเลขบนเนาะค่ะเลขติดบนมึงเนี่ยเบิ่งในหกมึงเนี่ยพอหัวก็เริ่มปล่อยมาสามงวดอันเลขประกบนะ
ครับ
เบิ่งในค่ะท่านผู้ชมหกมึงเนี่ย
โอ้ มาหมดเลย
<laughs> นี่ค่ะล่าสุดวังหันนี่น้ำเชี่ยส่งไลน์ไปบอกพอแล้วค่ะเท่าเลขติดบนล่างอมตะ มาอีหลี
แม่นเข้าบนเลย
ค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางของแม่ออยเด้อค่ะท่านผู้ชมของแม่ออยค่ะ แม่ออยสายวิ่งค่ะ แม่ออยสายวิ่งค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ต้อยเพิ่น อ่าเพิ่นนัดน้ำเชี่ย ว่าวันที่บ่บ่วันที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดค่ะสองมื้อนี่ล่ะ นั่นเพิ่นโทรมานะค่ะท่านผู้ชม ค่ะคิดฮอด เอฟ ซี อยู่เพิ่นว่า เอฟ ซี ว่าอยากได้ยินเสียงอาจารย์ต้อยค่ะฟื้นแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
<laughs> ฟื้นแล้วค่ะ เจ็บหนักเพิ่นว่า
แม่น เจ็บหนักครับผม
โอ้ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมแม่ออย วิ่งล่าง
เจ็ดครับผม
เจ็ด
เจ็ดตัวเดียว
แต่ว่าเพิ่นนำเจ็ดหนึ่งเด้เฒ่า
เพิ่นนำเจ็ดหนึ่งมาครับผม
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ เชื่อมั่นเนาะครับ
ตัวเลขปู
แม่นครับผม
ค่ะ
ครับ
แม่ก็สิตาม แต่ว่า ปกติแม่ว่าคันบ่เข้างวดหนึ่งงวดหน้ามันสิไปเข้าแต่นี่มันก็เว้นมาสองงวดแล้วเดะเฒ่า แต่เพิ่นก็ยังนำคือเก่าแม่ออยนี่
ครับ
แม่ออยตั้งปีแล้วค่ะท่านผู้ชมเจ็ดเก้ากับห้าเก้านี่
แม่น
<laughs> ทั้งปีค่ะ
ก็เข้าจนได้เนาะเลขหาเก้าเพิ่นครับผม
เข้าตัว ห้าเก้าก็จักงวดแล้ว ปีนี้เจ็ดเก้าจักงวดแล้วเฒ่า
ครับ
ค่ะ
เออบ่ได้เด้อครับผม
เพ้อบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมเลขตัวเก่า แต่ว่าปีนี้นี่ แซมติดอันดับก็คือหก
ครับ
แม่นบ่เฒ่า
ต่อกันเลย
หกเนาะ
แม่น
ป๊าดค่ะหกต่อกัน
รองมาน่าจะเป็นเก่านะ
จังใดก็รอสูตรของพอนนทบุรีเนาะ
ครับ
ค่ะ มื้ออื่นน้ำเชี่ยจะลง อ่า เลขประกบคู่กันเด้อค่ะ ให้ เอฟ ซี มาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมว่า สิตัดออกตัวใด เพราะว่าน้ำเชี่ยประกบไปแล้ว ได้ศูนย์ศูนย์ว่างหัน
อืม
ค่ะ
ครับ
มาเบิ่งมารับชมกันวิเคราะห์ไปนำกันค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยก็สิท่าเลข อ่าพอนนทบุรีอยู่
แม่น
ปาดหกยาวเลย
หกเพิ่นให้มาสามงวดเนาะ
ปาด
เข้าหกสามงวดเลย
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ถ้าเซียนเพิ่นก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ